ครับสวัสดีครับอยู่ในช่องโอมสุรศักดิ์เจริญศิลป์ครับ วันนี้เอาพามาเบิ่งรถแห่เจริญศิลป์ครับมาติดรับตั้งระบบไฟละ แจ้งจางปลาได้ครับบัดทีนี้ เทิงเมาเสียงเมาไฟแหละครับบัดทีนี้ถ้าเบิ่งเอารถไฟบีมข้างหน้าเราก็จะติด4ตัวครับ ตอนนี้กำลัง test กำลังหลังติดตั้งกำลัง test กำลังทดสอบสอนการเทคนิคการวิธีใส่ ว่ามีซีนจากซีนจากแบ่งครับ อันนี้ครับก็อยู่ โกดังเบนซ์ออดิโอครับ หมองเก็บอุปกรณ์เพิ่นผลตู้เต็มไปเบิดครับ ผู้ใดสนใจก็มาเลยครับเบนซ์ออดิโอ101สุวรรณภูมิครับ ไอ้เข็มแล้วว่าท่านพ่อทำนี่นะครับนี่ที่ติดเพิ่มอีกอยู่ เรามีโปรเจกต์อีกอยู่ครับอันนี้ก็เอามาติด พ่อได้ไปปีใหม่ก่อนเพราะเขามีงานจอดเล่นกัน ตอนกลางคืนเขาก็มีงาน แต่ละเจ้าภาพที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับตอนนี้คิวงานก็ยังมีพ่อว่างอยู่ครับ แต่ว่าปีใหม่เต็มหมดแล้วครับเหลือหลังปีใหม่ วันที่2โดยประมาณ2 1 2มั้ง1 2 3นี่ ประมาณนี้ครับ ถึงเมาไฟถึงเมา เสียงแล้วครับที่นี่ถ้าเบื้องรถ เพื่อความสวยงาม เขาแนมขึ้นไปก็สิมีไฟมีอย่างงามครับพี่เนี่ย
ไม่มีเลย อยู่กับเจ้าครับ
เอา
จอดีครับ
อยู่กับจอ
นาแล้วคุณนาเสีย
มีอะไรไหนสิ้น
วนมาทีนี้
มีอะไรไหนสิ้น ที่เราที่มาลงไปตะไล
พูดไปหมดแล้ว นี่แหละที่เรา
ก็คือเพิ่นแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วครับเซฟสิ้นเซฟแบ่งมาให้เรียบร้อยแล้วเขามีแต่ไปใส่ซื่อ
รถเตอร์หลอนต้องออกข้างหน้าครับ
ว่าไงคือเขาบ่ได้ไปแต่งเองครับเพิ่นจัดไว้ให้พร้อม นางคุ้มบอร์ด ไฟบีมกะ เล่นเซตเขาก็จะเก็บไว้ข้างบนครับ ตรงนี้ข้างบนก็ที่ถอดลงมาเพราะว่าต้องเขาก็ต้องปิดฝาเขาก็จะได้ถอดออก มันก็สิต่ำ เสียงอาจสิดังเล็กน้อยนะครับว่าสตาร์ทเครื่องปั่นอยู่ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งมุมมองบนเวทีครับ ตรงบนหัวเก๋งนี่ก็มีครับข้างหน้าก็มีด้านหน้า สวยงามแน่นอนครับ แต่ท่านได้แล้วได้ครับเนี่ย พี่เข็มแล้วก็สิติดเพิ่มอีกอยู่ นี่ก็ในห้องเครื่องครับ ครับ มุมมองจากด้านบนก็จะประมาณนี้ เป็นของ SPE ครับ ครับ นี่ก็เปิดไฟ VIP อีกอะ งามให้ได้ครับทีนี้
ครับ
ยัง
กลับรถแห่ได้กลับรถจันทร์
ไปยัง
ได้กลับอะไรก็จะ
สิกลับไปเลยบ่
งาน
จัดปื้มเด้
เพิ่มกลับรถแห่สั่น
อ๋อ
กลับรถแห่ว่าจะของเรา
เดี๋ยวผมไปรถตู้ก็ได้ ไอ้รถตู้เพราะเขาไม่มีรถตู้นี่หว่า
ไหนรถเนี่ย
แล้วผมไปแล้วจัดพูดก็ได้
นะครับ
ครับ กำลังจัดเตรียม ครับไฟต่างๆ เครื่องกะประมาณนี้ครับ ออกเลยป่ะ
ได้ท่านแบบว่าได้ท่านบ่
ครับให้ชมกันครับ เดี๋ยวมื้อแลงก็สิจังสิได้เทสอีกรอบครับ มันจะสิแสงไฟสวยๆกับฮอดโดมเราอาจจะเอาไปลองดู อันนี้ก็ ให้เบิ่ง โดยรวมโดยภาพรวมครับยามเว้นก็สิบ่ค่อยเห็นความแตกต่างหลายปานใด
ใส่ข่อยได้เจอ
ฮะ
จับใส่ข่อยเด้อ
ได้อยู่ เคยเฮ็ดอยู่ ครับ ก็นั่งตากแดด
โคตรเท่ตอนนี้
<laughs> ครับ
โอเค
ยัง
เอาถามคนที่มีเสียงเพลงเหรอ
<laughs>
มีสองนะ3 4 3
ข้างหลังก็มีนะครับบ่ได้มีทางหน้า เสียงกลางเทิงสองฝั่งเลย เดี๋ยวสิถ่ายยามมื้อคืนให้เบิ่งครับคันเฮาสมมุติเฮาเอาไปเทสอยู่ โดมเฮาต่อแต่นี่พี่เข็มก็สิตามมาอยู่ แต่ว่าพวกผมก็สิกลับก่อนเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็สิไปนำจานนี้ก็สิขับรถแห่กลับ ครับโซเฟอร์เฮา จะได้ปรับปรุงหยังอีกหลายอย่างครับมีพี่ข้างบนกับท่านแล้วครับจะได้ปูพื้นปูหยังเพิ่มอยู่ พี่เฮาแล้วเฮาก็จะไปตัดตรงนี้ลง หัวของไอ้จานจอดมือกลองเราต่ำเราคนสูงครับ หัวเราต่ำ ได้จัดการอีก ก็ มักแต่ตรงนี้แหละครับเนี่ย <laughs> เด่นมากเลย ตัวข้างบน ในโกดังเพิ่นกับพุ่นนะครับ ลำโพงเต็มเลยนะครับพุ่นนะ มีแต่ลำโพง ทีมงานก็ พากันศึกษากันเบิ่งนำเพิ่นอยู่ครับ เป็นรูปแบบใด นี่ครับเพิ่นก็คือเพิ่นแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เฮามีแค่หน้าที่ไปใช้ครับแต่ว่าก็ต้องต่อให้เป็น ตอนเย็นๆก็สิบ่ทันเห็นไอ้ความแตกต่างหลายปานใด ต้องเบิ่งยามกลางคืนครับยามกลางคืนนี่รับรอง ว่าหมอลำซิ่ง ทีมงานก็มากัน 4-5 คน สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับแล้วก็สิขอตัวลงคลิปไปก่อนว่าก็สิได้เดินทางกลับกันแล้ว ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผู้ใดรับชมจนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อขอบคุณที่ติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ